ครับสำบายดีในช่วงบ่ายๆของวันพฤหัสบดี ที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ได้พบได้พ้อกับพี่กับน้องทางช่อง YouTube สัปดาห์หนึ่งพอดี โทรศัพท์ตกที่นอนจอแตก เลยได้ไปเปลี่ยนจอโทรศัพท์ใหม่ เอฟซีเพื่อนๆกับว่าไปไถนอปฏิบัติอีก ครับยังอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้ว <laughs> เออเรียบร้อยแล้วแต่เมื่อวานนี่เลย ออกมาบ้านสวนวัชรพลเดียวนี่ทำงานอยู่ หน้าป่าชุมชน เออแปลงสุดท้าย ห่างจาก บ้านสวนวัชรพลประมาณหกกิโล นะครับ เดินสายไปตัดหญ้าสิได้ทำ พิธีว่านเขา <laughs> หรือภาษาอีสานบางท่านเอิ้นว่าไผ่เขา ก็เลยออกมาสำรวจตรวจตาเบิ่งฝนตกเมื่อคืนนี่ก็โอเค น้ำไหล บักพร้าวก็กำลังได้รับปุ๋ย ได้รับปุ๋ย <laughs> กำลังกินปุ๋ยบอกง่ายๆแบบบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ออกมาสำรวจตรวจตาเบิ่ง ความแตกต่าง <laughs> ปกติมันสีสีเขียวเด้ วันนี้มันก็ สิเริ่มสลัดใบ เพราะว่าอายุของเขาก็สิครบปีในวันที่หนึ่งสิงหา นะครับ สิครบปีวันที่หนึ่งสิงหา เออเขาก็สิสลัดใบที่เขาเห็นเลี้ยวเห็นเหลืองๆนี่ เหลืองๆนี่แก้ไปเด้พี่น้องใบขาบมัน เออแล้วมันก็สิสร้างเงา เงามันก็เริ่มใหญ่แล้ว ปลายปีนี้คือว่าแท่งจันทร์แทบสิเบิดทุกต้นนั่นน่ะ อ่าต้นไหนที่มันสมบูรณ์ดี อ่า อันบ้านเฮาเอิ้นว่าต้นไหนมันมุก <laughs> เออต้นไหนมันมุกมุกนั่นน่ะมันสิแท่งจันทร์ก่อนหมู่เลยล่ะ อืมปลูกมือเดียวกันแต่ว่ามันก็สิบ่ออกดอกพร้อมกันเพราะว่ามัน <laughs> พื้นดินอีสานบ้านเฮาเมื่อโอ้ยดินโน้นแดนๆเนาะที่ลาดเชิงเขา ว่าเป็นที่มีน้ำคลอง อุดมสมบูรณ์คือเจ้าปลูกเสียงซื่อๆ ทดลอง นะครับ ทดลองดิน แต่ว่ามันคือต้องโอเคอยู่ เออ แต่ก่อนเป็นผืนดินว่างเปล่าบัดนี้มันก็เต็มไปด้วย ต้นไม้ต้นไรพืชไม้ผล ต่างๆอืมไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเฮา อนาคตข้างหน้า แค่อยู่แค่เอื้อมเหลียวเห็นอยู่ บ่เกินปีสองปีก็โอเค อาจจะมีสวนมะพร้าวน้ำหอมแรงไม่เกิดขึ้นที่โซนอิงดอยภูเม็งเฮา เกือบเกือบสองร้อยต้นพอดีพี่น้องว่าเป็นหน่อยหน่อยต้นดินี่ แต่ละแถวก็บ่หน่อยต้นอาดลาดจังผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งทางช่อง YouTube อยู่ประจำมันละ นะครับ <coughs> มันก็เริ่มอุดมสมบูรณ์เริ่มไงก้าหนาบานขึ้นมาแล้วล่ะ เงามันก็สิท่อกับคุแล้วล่ะ มันต้องสั่งเงาก่อนเด้ครับ สั่งเงาใช่ เดือนหน้าก็จะได้มาตัดแต่งอีกพอกันเด้ กาบมันเขาก็กรีดกรีดออกให้มันขยายเร็วๆซอยเหลือมันเบ่งซอยมันเบ่งแต่ว่าได้ <laughs> อืม นี่ต้นมันกำลังสั่งเงาเฉยพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆผมก็สิติดตามประเมินผลให้พี่ให้น้องมึงอยู่เรื่อยๆเออเอา ให้กำลังใจแก่เพื่อนๆเกษตรกรผู้ที่มักปลูกบักพร้าวน้ำหอมส่วน ส่วนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอหนองเรือเด้พี่น้องตำบลยางคำอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น เราเลาะภูเขาเม่งที่เหลียวเห็นนี่แหละส่วนทางนี้ ส่วนทางตำบลยางคำบอกไว้ง่าย เออ ตรงข้ามภูเม็งไปมันจังหวัดชัยภูมิ นะครับ อันนี้เขา ประเมินมาแต่เริ่มปลูกที่แรกจนเท่าเดี๋ยวนี้ละ ใครที่ติดตามทางช่อง ยูทูบ ของผมนี่สิหูจักดี นะครับ ทางด้านการเกษตรอย่างต่างๆผม เฮ็ดให้พี่ให้น้อง เบิ่งประจำบ่ได้ไปเอาท้ายทำอยู่ของผู้อื่นดอก ท้ายทำอยู่ของเจ้าของเอง หาว่าบ่ได้ไปแอมแปะบ่ได้ไปเมียด ผุ่นย้ายแล้วก็เฮ็ดงานคือกัน <laughs> เออ บักตัวดินก็กำลังแตกกำลังเลียวเห็นแล้ว ให้อยู่ เอออันนี้ก็เป็นบทบาทอีกแขนงหนึ่ง ทางด้านการเกษตรนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนต้นแบบในชุมชน นะครับก็ต้องมีแนวใดก็บอกพี่บอกน้อง แนะนำ เป็นวิทยากรพร้อม นะครับด้วยของจริง และได้รับผลมาแล้ว <laughs> นะครับ มันนี้ก็ย่างเลาะ กระท่อม ซ้ำอาหารย่อยก็จังน้อยก็สิกลับลงไปทำงานอยู่พุ่นแล้วหน้าป่าชุมชน มูลแม่บ้านหรือว่ามรดกเมีย <laughs> ขันว่าไปเฮ็ดเขาเจ้าก็สิว่าขี้ข้าน เขาเจ้าแบ่งให้แล้วโอน มรดกให้แล้ว ก็ต้องไปเฮ็ดนะครับตรวจเช็คเบิ่ง ต้นไม้ต้นไหลโอ้มะละกอมะละหุงกำลังไหล โอ้ยดูกินดอก <laughs> ต้นผลไม้รากไม้ต่างๆเออต่อไปปีสองปีมือดูกินแท้ นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับนี่ว่า ปานสวนสวรรค์ <laughs> มันถือผลก็งามตัวเนาะ นะครับงามกินบ่ได้ก็กินได้ทางตาเอา เนาะพี่น้องเนาะผลบักพริกก็เกิดเอาเอง ลวกปานหยังบัดปลูกก็บ่เป็นท่า อืม อันนาลีจะดูงามก็แต่ยามเมื่อยังเยาว์ แก่แล้วก็เหี่ยวเฉาบ่มีส่วนจะพึ่งชม เปรียบดวงบุพชาติงามวิลาศน่าเด็ดดม แรกบานก็งามสมแต่บ่นานก็โรยลา ดอกไม้ <laughs> ผมเบิ่งไว้แมงบงมาจ่อกินมันบ่สนัก นี่ละเนาะพี่น้องเนาะโอ้ เพิ่นว่าหักกันไว้ดีก็สร้างกัน สร้างกันนี่ถึงสิอยู่ ฝากฝ่ากำไปเขาเขียวคือจังเน่าอยู่หัวแหงเดียวห่วมห้อง สร้างกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อคือขอบฟ้ามาป้องป้าไม่มาบังเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง แม่นดีๆเด้ คนเฮาหักกันไว้ดีก็สร้างกันเกิดมาบ่พอร้อยปีจะคนดอก ไป เรียบร้อยเบิดทุกคนนั่นล่ะ <laughs> ตามถึงเวลาถึงว่าละกับบ่มีไผอยู่คำฟ้า นะครับ อ้าวผมถือว่าได้เว้าหลายอย่าห้างดอก เออ เพราะว่าสิได้เฝ้าไป ทางหน้าป่าชุมชน อยู่นี่ปากให้กล้องวงจรปิดเพิ่น ทำงาน ตามระบบของเพิ่น <laughs> เออเอาสำบายดีสำหรับ บ่ายมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนมีปัญหายังถามเข้ามา สำบายดีช่วงบ่ายๆครับผม